สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู grand filano ครับรถใช้งานนะครับ ตัวเก่านะครับ อยู่กับสุปริตตามเคยนะครับ จะพามาดูรถใช้งานนะครับ รถสำหรับ ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้หมดนะครับรุ่นนี้ครับ เอามาให้ดูนะครับ เผื่อมี คนจะปล่อยมือสองอย่างเงี้ย เราต้องการนะครับ ผมจะพาดูรอบๆคันนะครับ ล้อเป็นล้อขอบสิบสองนะครับ สีออกบูเกนะครับ ฝา เดิมๆนะครับรถเดิมๆนะครับระบายความร้อนด้วยพัดลมนะครับ ไม่ได้มาให้ดูอะไรเยอะแยะนะครับดูแค่รอบคันเฉยๆนะครับ สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับมีที่เกี่ยว หมวกกันน็อกด้วยนะครับ มีที่ชาร์จไฟด้วยนะครับ แต่ต้องมีที่จุดบุหรี่นะครับมาต่อ แกนตัวเก่านะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับตัวใหม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน ตัวใหม่ก็เปลี่ยนแค่ท้ายนะครับ นิดหน่อยนะครับ ดิสเบรกหน้านะครับ ล้อขอบสิบสองนะครับ อันนี้เป็นจากแม็กซิ ร้อยสิบร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบสิบสองครับยางหน้าหลังเท่ากันนะครับ เอาให้มาดูนะครับ เดี๋ยวลืมช่องผมไปนะครับ นึกว่าไม่มีอะไรออกมา ดูกัน เอาไม้มาดูแก้เครียดนะครับ อย่าให้มันเครียดเกินไปนะครับ ดูรอบคันนะครับ ที่เติมน้ำมัน อยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ครับเดิมๆจากศูนย์นะครับ รอบคันนะครับไฟท้าย ใช้ได้นะครับสีนี้สวยดีนะครับ มีพักเท้า มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับSUPER DITครับ ก่อนจบคลิปดูรอบคันก่อนครับ ดูรอบคันนะครับ รถใช้งานจริงนะครับ วิ่งแบบเปียกน้ำมัน จบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ